สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ตลาด น้ำดิกนะครับ บ้านน้ำดิกเนาะ อยู่เมืองหินบูนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตลาดกัน มีหยังขาย มีอะไรขายบ้างเนาะ
อันนี้ก็
เฮาแนมเข้ามาเห็นเลยมะกล้วย
เพิ่นเปลี่ยนชื่อตลาดใหม่แล้วเด้อครับเด้อบ่แม่นตลาดน้ำดิกครับ ตลาดบักกล้วย
ตลาดกล้วยปิ้งบ่
กล้วยปิ้ง
กล้วยยังบางกล้วยจี้บ่
ตลาดกล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้ง
ได้ขายดีบ่มื้อนี้
นี่
ได้ขายอยู่บ่บ่ได้ขายครับกล้วยหยอง
ส่วนมามีกล้วยมีมันเนาะ อันนี้หอยอย่างอันเนี่ย
ปิ้งโอ้หอมเลยครับพี่น้อง มันอันนี้มัน
โอ้ เบิ่งหอย
อันนั้นหอย หาน่ะก็ขายบ่
ขาย
ขายคือกันเนาะ ขายทั้งกล้วยขายทั้งหอย
เบิ่ งมาหอย
กระปูผู้ใดไปหามาอีหล่ะ ฮะ
กล้วยหอม
เอ้ยชื่อเอา
ตัวน้อยนะมาได้ใส่กล้วยหอม
โอ้ยข้าน้อยช่วงนี้โรงเรียนไปเนาะ
เฮ้อ ตกใจเบิด
ช่วงนี้โรงเรียนอัด
เหยียบหอยแตกข้างล่าง
โรงเรียน
เบิ่งหอยครับ
เซ็งแล้วล่ะอยู่ปอใดแล้วฮะ
นี่
ฮะ
หอยยังไม่ตาย
ปสาม หอยหวาน ปสามใหญ่
หวานบ่ หอยหวานมาซื้อมัน
หอยหอมหอยหวาน
หอยหอม
อ๋อหอยหอม
โลละแสน
โอ้ หน่วยใหญ่นะครับ
หอยหอม
โลละแสน
หน่อไม้กับมิ้นไม้ยังไงนี่
โลละแสนกีบ
หน่อไม้ไล่ มาถึงจะไล่กันแล้วเนาะ
เบิ่งยังไต่อยู่เด้อ
จ้า
โอ้ย นักกระเป๋า
ไหน โอ้ยังมีอยู่เนาะอื่นอยู่เนาะ
นี่
ไข่บ่เนี่ย
หอยหอมหอยหน้า
หอยหอม
ตัวพี่ตัวบ่
ปูแดง
ปูแดงบ่
อึ้งไข่อึ้งไข่ซื้อเมื่อเบิดกะละมังหนึ่งข่าวมาแบบนี้เลยแม่งอ่ะ
โอ้ นี่เบิ่ง ปูแดง
แม่งเมาอะนะ
เท่าไหร่อันเนี่ย
70,000
70,000เนาะ
100 บาทอ่ะ
หอยปูแดง
70,000
70,000
อาแค่วนะ
อันนี้กะกบอ่ะ
เออ ไม่ได้เห็นเป็นเขา
กบแห้งกบตากแห้ง
เอาเออตลาดดิกเอาผม บักกล้วยเอา ไปบักกล้วย ข้างงามปากแดงแห้งๆอ่อนซ่อนเป็นกันนะ บ่
เบิ่ง
ขายเป็นแล้วเด้
อึ่ง
งามเสย อันนี้คือกันครับ
ตอนนี้อึ่งยังมีอยู่ด้วยครับเด้อ
กล้วยปิ้งปิ้งกล้วย
โอ้เบิ่งอึ่ง
ของกินของเราแห้งหลาย เอาแบบสุกหน่อยหรือสุกหลายบอกได้เลยครับ
โอ้
แบบสุกหน่อยก็บอกว่าเอาสุกหน่อยๆนะครับเอาแบบสุกหลายก็คือเฮ็ดใหม่ๆเนาะแม่นบ่
ตัวใหญ่อยู่เลย
แม่นแล้ว
ทางนี้ก็ที่มี
โอ้ทำดีเป็นหยังเพิ่นหลายอันหลายอย่างแท้นี่
โอ้ อันนี้
ฮะ
คือแมงแคงฮะ
สบายดีสบายได้
แมงแคง
ไม่ได้ความไปทางนั้นเหรอ
ตลอดนะสิ
บ่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก
มาแต่เอาเครื่องตัวนั้นขึ้นปัก
มีเห็ดเพาะนำ
อ๋อ
ตามไปแต่ทางเหนือ
เนาะ
แม่นบอกเออไปนี่ครับ
มันเป้าตื่นนึงเราไปใต้แม่ของอ้อทั่วนะ
แยกเดียวเราบอกกับจานแม็ก
เออ
ไปคนละทางนะ
ไม่ของขอทวดไปทางภาคใต้
โอ้คนไปโดนแดดโดน
จานแม็กก็เมาอันมากมากเมื่อขนาด
อยู่ในแพง
ตลาด
เห็ดเอาลงเช้านี่มันเน่าว่ะ
เพาะครับ
ใหญ่อยู่เนาะแต่นี่เหมือนว่าของเริ่มเก็บแล้ว
เห็ดเพาะโลเท่าไหร่เห็ดเพาะ โลเท่าไหร่
50,000 กีบ
50,000 กีบครับเห็ดเพาะอ่อนๆเลยครับพี่น้อง
โอ้
มากองกันอยู่นี่นะครับเด้อ
มากอย่างนั้นนี่
หมดยามแล้วแต่ว่าหม่องอื่นนี่บ่ได้กิน
มักเกาลัด
แต่ว่ามานี่ยังได้กินอยู่ครับอันนี้ก็เห็ดเพาะคือกันบ่นี่
แม่นมันอ่อนๆเลยมันออกล่ะ
หอย
โอ้หอยเนาะ
เกาลัดใหญ่นี่
ไปหน้าโลสิ
ใหญ่ขนาดเลย
นี่ก็เห็ดเพาะ หอยหน้าโลละ 40 บักเกาลัดหรือว่าบักก่อใหญ่
ตัวนี้มาก่อมาเกาลัดมาก่อใหญ่
น้ำผึ้งครับนี่น้ำ
พูดไอ้หอยหอม
มัก
ผึ้งเดือนเก้านะครับ
เกาลัดหรือมัก
โอเล่อันนี้เอาตั้งแต่เดือน4เดือน5ได้ไอ้
ถ้าภาษาลาวก็มัก
อ๋อน้ำผึ้งเดือนสี่วะ
แม่น
ก่อเนาะ
อ๋อน้ำผึ้งเดือนสี่
ยามนี้บ่มี
มักก่อใหญ่
เดือนห้า
ยามนี้มีน้ำผลแล้วบ่ซื้อ
อันนี้ไข่เด้อเจ้าเด้อไข่เด้อ
ครับไ
ไอ้ลูกเลย
ไข่ลูก
ข่เป็ดบ่
ไข่เป็ด อันนี้หอยหอมครับ
แม่น
นี่
ดมปกนะ
บ่ไอ้โต๊ะพุ่นมันจริงหอม เวลา
หอยหอมจังไดนี่ฮะ เออ คือแหดแท้ ซื้อเป็นข้าวซื้อก่อน
เอาคุยกันไหมคะแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้ สิบีได้
เอามาเบิ่ง
สบายดี
หอยหอม
น้องซื้อว่าจังได
คือแพม
น้องแพมปาดบ่แม่นแพมเพื่อนตัว มื้อนี้มาขายอย่างมื้อนี้
ชื่อนางรัตติกร
หอย
ขายหอย
แม่
โอ้ยบ่อยากได้นี่แหละอย่างนี้ขายหอยก็ได้เนาะ คนความมางามเฮ้ย
งาม
มีจักโตหอยเจ้า
โอ้นับบ่ได้
นับบ่ได้เลย <laughs> นี่หอยน้อยหอยใหญ่
หอยใหญ่
หอยใหญ่อีกโอ้ยเนาะ ขายจังใดหอยเจ้าหอย
โลละแสน
โลละแสนปอด มันสิพอโลจากนั้นสิได้จักหอยเนาะ
หลายหอย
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 พอได้หยอกพอได้หัวพอได้คุยเด้อน้องแพมขอบใจหลายๆเด้อ
ใจ
เออน่าฮักขนาดนะครับแม่ค้าเฮามาขายหอยมื้อนี้
สาวแพมบ่นะ
อยู่ที่ตลาดน้ำดิกนะครับ
แม่เลยไอ้
เนาะคือแพมเนาะ
มาขายทุกมื้อไหม
แม่ทุกมือ
บอกเมื่อใดขายดีขึ้น
อยู่ตลาดน้ำดิก
แล้วแต่เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
มีหวายพร้อม
ขายดีขึ้นเลย วันนี้ขายบดีนะ
บดีบันได
คนพักราชการไอ้
เป็นยังไง
คนโบโล
คนบ่ค่อยมา
แม่คนแม่
โอ้คนบ่ค่อยมา หอมเด้อหอมเด้อหนาอุดลูกเป็นไง
อ่ะ เอามาเบิ่ง
หอยหอมเฮ็ดพอเด้อ
นี่
เบี้ยมาเนี่ย
โอ้
มีหูดเลย
แถมหันมายิ้มดู
ตัวเธอ
นี
ชาวพัน
่เอายิ้มมายิ้มมายิ้มมา
เอาเบิ่ง งามขนาด
เบี้ยไหน
เดี๋ยว
ชาวห้าเลย
น่าฮักอยู่ครับน่าฮักน้อง
เอาไปตำบักหุ่งเนาะ
ตัวนี้นะครับเนี่ย
ตำบักหุ่ง
โอ้นี่มีรถตู้ครับเพิ่นลงมา หา
ปกี้พูดเมื่อไหร่แม่
เลาะ หอยนะครับเนาะ
จะเลือกเลยเดี๋ยว
หอยกับเห็ดเพาะครับเนาะคล้ายๆกัน
เดี๋ยวมาเบิ่ง อันนี้เป็น
อันนี้เพาะคือกันครับ
หอมบ่กระเทียม หอมเนาะ
เห็ดเพาะนี่คล้ายๆกันเลยพี่น้อง
นี่เป็นน้ำผึ้ง
เห็ดเพาะอ่อนๆเลยครับหอยเนาะ หอย เห็ดเพาะอ่อนๆเลยพี่น้องเงินเฝ้ามาเอาเรื่องนี้ครับอยู่ตลาดน้ำดิก
อันนี้ก็ หอยหอมคือกันเนาะ
หอยหอมมาใหม่ๆคือกันเนาะ
หอยหอมหลายขนาดเลย
โอ้ได้หลายเนาะแบบไอ้เก้าเนาะหลายขนาด
ต้องหาเริ่มออกได้เลย
แม่นบ่ เจ้าบ่ได้ฟาร์มไหมคุณบ่
ไปแล้วขายอยู่นี่แหละ
ขายอยู่นี่อย่างเดียวเลย อู้
เจ้าดมเบิ้งอยู่บ่หอมคือร้านนั้นอยู่บ่
ฮะ จังวะผู้สาวซื้อหยังเจ้าฮะ ซื้อบักม่วงบ่
โอ้โห
เอาไปเฮ็ดหยังกิน เอาไปลาบบ่ ไอ้เรากำลังกินข้าวนะครับข้างหลัง กินข้าวน้ำกันแซ่บๆหอมก็มีด้วยครับเด้อ
ตอนนี้ก็มีรถตู้มานะครับ
พวกหอมพวกของแห้งเนาะ ผู้สาว
มีรถตู้จอด
เจ้าที่ซื้อกินอยู่ไส เขาไปกินน้ำได้อยู่วะ ฮะ เขาไปกินน้ำได้วะเขาที่ออกมากับบักพริกต่อไป
ได้
เฮ็ดแจ่ว ออกบักพริกเฮ็ดแจ่วน้ำลาวกันนะครับกินบักม่วงสมๆพี่น้องเลยบักบัวก็มีด้วยครับนี่
ซื้อใส่เฮาเนี่ยตัวเท่าพันกี่
ฝั่งนี้ก็
อันละ5,000 กีบบ่
เบิดแล้วบ่มีหยังนะครับ เพราะว่าอาจจะ ยังไม่ได้มาขายเนาะ
เอานี่เข้าไป เอาสิมอบเป็น ความหักเจ้าแต่เจ้าต้องเปิดหมวกให้เฮาก่อน1 นาที เอานี่เอาดอกไม้นี่เฮามอบให้เจ้าเด้อเจ้าซื้อมาจากไหน
เอาละ
ฮะ ปุ๋ย บ้าคันใส่เฮานี่คือสีเขียวเนาะเฮาสิซื้อให้เจ้าได้นี่บักบัวนี่ เอาไปกินไหม มาเอาไว้เอาใส่ถุงให้เฮา
ไปแล้ว
เอาแล้วอ่ะให้เจ้า
ซื้อให้เจ้าได้นี่ใครซื้อให้เจ้าได้เดี๋ยวนี้
ขอบใจเราไม่ความเตะเลย
เออโอ้ยเจ้านี่ก็ได้เนาะ
ของเซฟอันคนดังเมือง
ซื้อหมากบัว
คันเจ้ายำปั๊บมันแตกในปากเจ้ามันแซ่บขึ้นฮอดข่อยนี่เด้อ
โขงได้ คนดังนครพนมได้นี่ฮะ
เออเจ้ามีแฟนหรือยัง มีผัวแล้ว มีลูกแล้ว
อ่ะ
มีผู้บ่าวยัง
เอากะ
เอาเด้อ
เอาอย่างไร
พามาเบิ่งบรรยากาศ ตลาด น้ำดิกเนาะ บ้าน
ฮะ
น้ำดิกนะครับอยู่เมืองหินบูน
นี่แหละเลาะสอดแซ่บเอา
แขวงคำม่วนสปป.ลาวนะครับ
เอาไปไว้